เหมือนของที่ใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือเปล่า แต่รอบนี้มีนก2ตัวไม่รู้อาจจะผ่านก็ได้นะฮะ สวัสดีครับผม Canon SetUp Mountain นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ใน game Vampire Survivor นะครับผมได้แอบเล่นไป จำนวนหนึ่งแหละไม่เยอะมากเท่าไหร่ฮะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่า gameplay เป็นยังไงนะฮะ โอเค เราจะเล่นเป็นใครดีนะ เล่นเป็นใครดีนะ เอาเป็น เอลิน่า30เอาเป็น เจ้านี่แล้วกัน เท่ดี มันจะเป็นเกมแบบ แนวแบบอารมณ์แบบกึ่ง side-scroll กึ่งแบบแนวแบบอารมณ์เหมือนภาพเหมือนเดโบนะฮะ Bird Eye View เห็นไหม <coughs> ตัวนี้ก็จะโหดๆหน่อยนะฮะ คือแบบมัน ฟ้าผ่ากระจาย ในตอนแรกผมก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ยืนเฉยๆ รอมันฆ่าไปเรื่อยๆก็ได้ฮะ ซึ่งแต่ว่าถ้าเราไม่ยืนเฉยๆแล้วก็วิ่งไป เก็บก็ได้ แต่ว่า คือตัวเนี้ยไอ้ passive skill ที่ลด cooldown 90% นะฮะ มันจะลดลง ตามเลเวลที่เราขึ้นนะฮะ คือถ้าเรายังไม่เก็บแล้วก็ เนี่ยรอฟ้ามันผ่าไปเรื่อยมันจะถี่มากฮะ ถ้าเราเก็บปุ๊บอะ ลด 90% อะจะลดลงเหลือ 60 30 แล้วก็เหลือ0ฮะ ถ้ากับว่า ลด cooldown ในช่วงต้นอะจะหายไปเลยครับ คือแบบเกมแบบนึกถึงเกมสมัยก่อนน่ะที่เล่นแบบใน Famicom นะฮะ คือแบบ <laughs> เสียบตลับเปิดเกมไม่ติดก็หยิบตลับออกมาเป่าพูดว่าพูดว่ากันไป <laughs> นะฮะมาดูครับว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะ รอด ไปถึงเลเวลเท่าไหร่นะฮะ ไม่ใช่เลเวลเท่าไหร่ รอดไป ได้กี่นาทีนะครับผม มาดูกัน ซึ่งผมเล่นมานี่แบบ ยังไม่เคยรอดเกิน10นาทีเลยมาดูกันนะว่า รอบนี้เราจะ รอดเกิน10นาทีหรือเปล่านะครับผมเนี่ยพอเวลขึ้นเนี่ยเห็นไหมไอตัวค่า cooldown ฮะที่ตอนแรกเพิ่มมาเป็น90มันลดลงแล้วนะฮะ โอเค ผมจะเลือกเป็นอะไรดีนะ Garlic ดีไหม garlic หรือเป็น King Bible ดีเป็น garlic แล้วกัน กระเทียม นะฮะออร่าเป็นออร่า เอาไว้กันพวกค้างคาว ตอนแรกได้อยู่ โอเคเวลขึ้นแล้วนะครับ เอาเป็นอะไรดี ไบเบอร์ละกันเผื่อกันระยะประชิดด้วย มันจะออกเป็นเหมือนเป็น barrier เป็นวนรอบๆเห็นไหม ฟ้าบฟ้าบเข้าไป เนี่ยฮะมันจะมีพวกคบเพลิงนะใครที่ซื้อมาเล่นก็อย่าลืมนะฮะคบเพลิงก็สำคัญนะครับวิ่งเข้าไปเก็บด้วยนะ เพราะว่าถ้าเราวิ่งเข้าไปเก็บคบเพลิงปุ๊บอะเข้าไปทำลายปุ๊บอะบางทีจะมีตังหรือว่าอาจจะเป็นถ้าไม่ใช่ตังก็จะเป็นไก่น่องไก่หรือว่าที่เป็นไม้กางเขนนะสุดยอดมันเป็นไอเทมที่แบบ จำเป็นอะ มันจะเป็นเรียกว่าอะไร มันจะเป็น โอ้เยอะเยอะเยอะ เวลขึ้นแล้ว มันจะเป็นไม้กางเขนที่แบบสามารถฆ่ามอนทั้งฉากได้เลยในทีเดียวนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยวิ่งเก็บของเดียวสบาย นะฮะมันจะเป็นเกมที่ เราได้ฝึก ค่า reflex ของเรานะฮะคือปกติเรา เหมือนถ้าเราเล่น LOL ฮะเขาจะเรียกกันว่า kite skill นะฮะคือแบบการล็อกหลบเนี่ยสมมติเราวิ่งผ่านอู้ล็อกหลบล็อกหลบ ไม่ให้โดน skill หรือว่าโดนการโจมตีของฝั่งตรงข้ามที่ปล่อยมานะครับ เกมนี้ก็ใช้ฝึก reflex ได้อยู่นะ ว่าใช้ได้เลย เอาละครับตอนนี้ผ่านไป2นาที45วินาทีแล้ว มาดูกันนะว่าผมจะรอดไปได้แค่ไหน ตอนแรกๆไม่ครับมีปัญหาอะไรครับพวกค้างคาวพวกนี้ยังผ่านไปได้สบาย นี่มันจะมีค้างคาวที่มันมีนี่ที่มันมีสีฟ้าๆเห็นไหม ไอเจ้านี้ก็เป็นเป้าหมายหลักของเรานะเราต้องพยายามฆ่า มันจะ drop กล่องที่จะได้ตังค์ไปอัพ ของอัพ skill นะครับผม อัพอะไรดีเอาเป็นเอานกแล้วกัน นี่นกยิงเหมือน Soul Strike เลยในเกม Ragnarok นะฮะ แล้วอย่าลืมเก็บไอ หินสีฟ้านะมันจะเพิ่ม EP ด้านบนทำให้เราเลเวลขึ้นแล้วไปอัพของได้นะครับผม นี่เห็นไหม เอาเป็นอะไรดี อันนั้นเอาเป็น อันนี้แล้วกัน มันจะเพิ่มออร่าของเราให้มันกว้างขึ้นนะฮะ เอ๊ะเพิ่มออร่าให้กว้างขึ้นหรือว่าเพิ่มพลังโจมตีนะครับเดี๋ยวต้องลองไปดูอีกทีนะฮะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เพิ่งเล่นได้ไม่กี่รอบเอง ข้อมูลอาจจะมีมัวตัวบ้างนะฮะก็อย่าโกรธผมเลยนะครับผมโปรดให้อภัยผมนะจ๊ะ มาเลยพวกเองไม่คณามือข้าหรอก เอาแล้วตอนนี้เริ่มมีไอผีสีฟ้ามาแล้ว มันเป็นสัญญาณเตือนนะฮะบอกว่าเริ่มอันตรายนะครับผม มา นกบินวนเลยสองฝั่ง <coughs> มาเลยมาเลย จะมาเท่าไหร่ก็ได้ โอ้ยโอ้ยเลือด เนี่ยฮะถ้าเราไม่หลบดีๆเราจะโดนผีมาจี้แล้วก็เลือดลดเรื่อยๆนะฮะอุ้ยแบคโคเวอร์ ว้าว อุ้ยข้างบนมีไก่นะฮะ แต่ถ้าเก็บน้องไก่เพิ่มเลือดเลยทันทีนะฮะ หยุดเวลา ไม่น่ารีบเก็บมาเลยฮะพอดีออร่าเก็บของมันไกลไปหน่อย โดนเลย แทนที่จะ เก็บไปใช้เฮ้ยเนี่ยครับพอ ครบ5นาทีนะฮะมันจะมีไอ้นี่ขึ้นมาไอ้ เหมือนเป็นอีเวนต์นะฮะ เราต้อง ห้ามออกวงนะเนี่ยกบเก็บกล่องมาลุ้นกันนะว่าผมจะได้แบบ3ชิ้น5ชิ้นหรือเปล่ามาลุ้นกันดูเปิดกล่อง มาเลยมาเลย โอ้โหถ้ามาแบบนี้นี่หมดกัน โอ้โหหมดกันมาแค่ชิ้นเดียว ผมอยากได้แบบ5ชิ้นมากเลยอะโอกาสน้อยมากแต่ก็ยังมีโอกาสได้อยู่นะครับ เนี่ยฮะพอวงแรกจะมี AP เขียวๆ P เขียวๆโคตรอึดเลยคือแบบอึดมาก แต่ สิ่งที่ควรจะรีบทำลายมันก็คือไอตัวตั๊กแตนนะฮะ มีโอกาส drop กล่อง แต่ถ้าไม่ drop กล่องอาจจะเป็น EXP สีแดงหลอดแดง มานี่เจ้ามานี่เจ้ามานี่ มานี่มานี่ นี่เอาออร่ากระเทียมจี้ดูตลกอ่ะ เป็นแมลงแพ้กระเทียม มาก็มาดีครับ มาเลย เรียบร้อยนะฮะตายแล้วอะไรอ่ะ อันนี้มันคืออะไรอ่ะมาใหม่ กับ เพิ่มออร่าเอาลองเอาอันนี้ดูอันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ทำไมอยู่ดีมันระเบิดตุ้มตั้มเมื่อกี้ งงเลย อัพขั้นได้ด้วย ไม่รู้มันคืออะไรฮะแต่ว่า ก็ดูใช้ได้อยู่ อุ๊ยโอ้ยไปแล้วสวย สวยเลย วิ่งต่อไปวิ่งต่อไปวิ่งเก็บ EP โอ้โหโดนลุมล้อมฮะทุกด้านทุกทิศทุกทาง ขอของหน่อยขอของหน่อย อุ้ยอะ เฮ้ยเฟี้ยว แต่มันเหมือนแบบเอา ย้ายศัตรูออกไปนะฮะแต่ว่ามันไม่ได้ฆ่าไง แต่ก็ดีก็ดีก็ดี ลดอาการตื่นเต้นเราได้นิดหน่อยนะฮะ แต่รอบนี้ผมจะผ่านหรือเปล่าเนี่ยมัน เหมือนของที่ใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือเปล่า แต่รอบนี้มีนก2ตัวไม่รู้อาจจะผ่านก็ได้นะฮะ มาลุ้นกันดู มาเลย พวกเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เพราะข้าคือ vampire ไงล่ะ มันเริ่มล้อมเยอะมันเริ่มล้อมเยอะ นี่เห็นไหม มันก็ดีนะแต่ว่าข้อถามว่ามันดีมันไม่ดีไหมมันก็มีข้อไม่ดีเหมือนกันนะต้องระวังนะฮะ เพราะมันวาร์ปศัตรูไปปุ๊บแล้ว อันตรายเหมือนกัน ต้องรีบหาฝ่าวงล้อมออกไปนะ อย่าให้ศัตรูล้อมมากพยายาม ฆ่าศัตรูให้ไวที่สุด มาดีครับก็มาดีครับพี่บี้จำนวนมาก มาดีครับพี่บี้พี่บี้ โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยนี่ไอ้ค้างคาว drop ของ rare เนี่ยนะไอ้ตัวไม่ใช่ตัวใหญ่นะไอ้จะเป็นตัวไอ้ตัวเล็กๆนะครับผมที่ drop ของ rare นะแต่ว่า skill การโจมตีของมันโอ้น้อยมากโอ้โดนตี ไม่ได้เลยอะ ล็อกหลบแบบโอ้แบ็คแฮมไม่ได้โดน เอาละ โดนมันโดน warp ไปแล้วมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ต้องหาใหม่นะ แต่พยายามวิ่งไปเรื่อยนะครับอย่ายืนพยายามอย่ายืนอยู่เฉยๆเดี๋ยวหาไม่เจอนะมันจะตัน มันจะอุดตันจัดๆนะครับผม วืบขึ้นมาเวลขึ้นมา เอาไปนี้ เวลขึ้นอีกเวลขึ้นอีกเอาอีกเอาอีกอีกได้ไหมหมดแล้วเหรอ ผลประกอบการการฆ่า monster ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะเลยเวลไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เลย โอ้ยมันเยอะมันเยอะมันเยอะ มันเยอะอย่าอุดตันอย่าอุดตัน เอาละครับตอนนี้เข้าสู่อีเวนต์แล้วฮะ I L F I L F I L R F I L R F I L R โอ้ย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 ตาย นี่ฮะต้องระวังการอุดตันนะครับผม ดำไม่รู้ตัว ก็สำหรับ part แรกก็จบไปแล้วนะครับใครชอบคลิปแนวนี้อยากเห็นผมผ่านให้ได้มากขึ้นผมจะพยายามให้ได้ถึงครึ่งชั่วโมงถึงว่ากันไปนะอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับมาที่ว่าแน่อย่างแพ้ลาเพราะลาไปก่อนสวัสดีครับ